โปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ใหญ่โตมากครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้เจอบรรยากาศนี้มานานแล้วนะครับ ตื่นเต้นเหมือนขึ้นคอนเสิร์ตเลยอะ
โอ้
<laughs> ก็ก็ดีครับก็ได้มีโอกาสมาทำอะไรแบบนี้อีกนะครับ ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนกลับมาสู่บรรยากาศแบบนี้อีกก็รู้สึกดีครับ
พี่แอฟค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะจริงๆก็ห่างหายจากบรรยากาศนี้มาเป็นปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ได้กลับมาพร้อมกับทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจค่ะ
อ่านนท์ครับเล่าเล่าถึงโปรเจกต์นี้หน่อย มันเป็นโปรเจกต์อะไร รูปแบบของซีรีส์เรื่องนี้
ครับเอ่อก็เป็นแนว romantic comedy นะครับผม แล้วก็อย่างที่เห็นก็จะมีนักแสดงเอ่อประสบการณ์เยอะมากมายครับผม ซึ่งก็ทำให้ผมตื่นเต้นเหมือนกันครับที่จะได้ร่วมงาน เพราะว่ามันก็อาจจะกดดันผมนิดนึงเหมือนกันครับ
ปู comeback นะคะ
ไม่มีใครกดดันเลย
พี่ปู comeback
ผมกดดันไง
ไม่เรื่องเนี้ยสุดยอดค่ะ เพราะว่าเราร่วมมือกับประเทศจีนอีกหน่อยเราจะดังไปถึงแผ่นดินใหญ่เออนี่ยังไงอ่ะ
นี่คือแม่ทัพ
นี่คือแม่ทัพ
อันเนี้ยบริษัทกองทัพแต่เนี่ยแม่ทัพ
อ่า
อ่ะ
อ่าแล้วมีบ้างบ้านอ่าน้องเอิร์ธ
อันนั้นลูกชายฉันลูกชาย
ภูมิใจแม่ภูมิใจมากเลยรู้ไหมเออ
อันนั้นอันนั้นลูกชาย อันนี้ลูกสะใภ้อันนี้ก็ลูกเขยอันนี้ลูกสาว อันนี้ก็ลูกเขย
สามีเราอยู่ไหนครับ
นี่ผัวผัวอยู่นี่ผัวอยู่นี่ค่ะนี่
ครับก็อย่างที่บอกไปว่าทุกคนบอกว่าเป็น production ยิ่งใหญ่มากที่ จี เอ็ม ที วี ทำกับ Insight นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามเยอะๆนะครับ ก็บอกเลยว่าต้องสนุกแน่นอนครับ
ครับผม
เอ็มม่าล่ะลูก
ค่ะตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็เพราะว่านี่ค่ะ มีแต่พี่ๆนักแสดงที่เก่งๆค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามค่ะ เพราะว่าบทเนี้ยน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ก็ได้เอมม่านี่แหละค่ะ เป็นตัวสื่อให้เราเพราะว่าพูดภาษาจีนได้คนเดียว
อ๋อทั้งหมด
ทั้งหมดอ่ะแล้วใครพูดได้มั่ง
นี่นี่คนนี้พูดได้
นี่เฮา
พูดได้อยู่
ครับผมนี่นี่นี่ข่าวนี่ข่าว
บอก ไอ้นี่
นิดหน่อยอีตึงเตียง
ครับผม พูดพูดพอได้พูดพอได้ครับผม
พูดเลยบอกเลยบอกคนจีนเลย
ครับผมเอ่อ
ว่า
呃，大家好，呃，这是我们的新剧啊，呃，下一站是幸福啊，希望你们关注我们的新剧，谢谢。
แปลด้วยค่ะลูก
พี่ก้องแปล พี่ก้องแปลครับ
เออ
แปลสิครับ
เออ
อ่ะพี่ก้องถามซีรีส์เรื่องนี้มันบอกเล่าเรื่องราวความรักสามรูปแบบถูกไหม
ครับ ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องราวชีวิตของนางเอกนะครับเขาก็เจอเจอความรักในสองแบบในสองมุมจะเลือกแบบไหนดีแบบที่ มัน ความน่าจะเป็นควรจะเป็นอย่างนี้ หรือจะเอาแบบที่ใจฉันชอบ ควรจะเป็นแบบไหนดีเออมันมันเป็นเรื่องทางเลือกสองทาง
พี่แอฟเป็นยังไงบ้าง
ก็นี่แหละค่ะ ตัวนางเอกก็จะแบบลำบากใจค่ะ ก็จะเอาอะไรความแบบว่าจะจะตามความเหมาะสมหรือว่าตามใจ คิดว่าคนดูก็คงจะรู้สึกร่วมได้ไม่ยากค่ะ แล้วก็ยังมีคู่น่ารักน่ารักคู่นี้
แล้วนนท์เจอ เจอทั้งพี่ก้องเจอทั้งพี่แอฟเป็นไงบ้าง
เออจริงๆยังผมยังไม่ได้มีโอกาสถ่ายร่วมกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ได้ได้เจอกันคิดว่าน่าจะอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ
น้องๆด้านหลังไม่รู้มีใครบ้างมาเนี่ย พี่ปอเชิญค่ะ ปอนเป็นไงบ้างคะลูก
ตื่นเต้นครับได้ร่วมงานกับพี่ๆนักแสดง
เป็นไงบ้างได้ร่วมงานโปรเจกต์นี้
ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานโปรเจกต์นี้ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนนักแสดงทุกคน
ค่ะ น้องมีนลูกเชิญค่ะ
ตื่นเต้น
ตรงนี้เลยลูก
ก็ตื่นเต้นเหมือนพี่ปอนเลยค่ะ
ค่ะ
ดีใจที่ได้ร่วมงาน
ด้านนู้น
พวกนี้พวกหัวโจกที่ออฟฟิศไง
อาเชิญค่ะสามคนสามคนสามคนรวมเลยค่ะ
นี้ เอาออฟฟิศออฟฟิศเด็กๆออฟฟิศออกมา
ออฟฟิศ
ชาวออฟฟิศออกมา แก๊ง
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคน
ค่ะ
ก็เป็นน้องใหม่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เป็นแก๊งออฟฟิศในเรื่องค่ะ เฮฮาปาร์ตี้กันไปค่ะ
แก๊งออฟฟิศแล้วมีแก๊งมหาลัยเอาแก๊งมหาลัยผมมาก่อนแก๊งมหาลัยออกมา แก๊งมหาลัย
แก๊งมหาลัยมาลูก
แก๊งมหาลัยอีเอิร์ธอาจารย์ออกมาสิเออ
อยู่ด้วย
อ้าวแก๊งมหาลัย
แม่ก็แม่ก็มหาลัย
อะไรเนี่ย
อ่ะฝาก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 ตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับ ชื่อเจ้านายนะครับ เป็นเรื่องแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ พูดไม่ถูก ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอเคอ่ะกลับมาเซตเดิมค่ะ กลับมาเซตเดิมพี่เขตพี่เขตก็เชิญด้วยค่ะ
พี่เขตพี่เน็ต ภูมิกับผู้จัดครับผม
ผู้ผู้เชิญค่ะ
อยู่ข้างนี้ดีกว่า ตรงกลางพี่
เนี่ยเนี่ยให้พี่แอฟอยู่
โอเคพี่เขตขา พูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยมันมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่าง จี เอ็ม ที วี นะครับแล้วก็ทาง Insight นะครับเป็นโปรเจกต์ที่เอ่อเราจะไม่เรียกว่ารีเมคเนาะเราเราเราไม่ได้เหมือน
ค่ะ
original ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นเอ่อบทซีรีส์ดัดแปลงนะครับเพื่อเพื่อเพื่อที่เอ่อให้เกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็เล่าเรื่องในมุมใหม่ ๆ ที่เรามองเห็นแล้วก็แล้วก็คิดว่าแฟนๆซีรีส์ไม่ว่าจะเป็น original เองหรือว่าแฟนๆซีรีส์เอ่อของทางไทยแฟนๆแฟนคลับที่แฟนทุกคนที่นี่ก็น่าจะชื่นชอบนะครับ ครับ
อ่ะท้ายพี่ก้องพี่แอฟขาฝาก ถึงโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะว่ามันจะยิ่งใหญ่แล้วเราจะต้องติดตามกันได้เมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
แค่อ่านบทผมยังสนุกเลย
อ้าวอันนี้
คือ
จริง
คือคือพอได้ได้อ่านบทเนี่ย สนุกกว่าที่ตั้งใจเอาไว้นะครับแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันอยากไปทำงานอยากได้ไปอยากได้ไปถ่ายอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าพอมาเป็นหนังออกมาเป็นภาพยนตร์ที่ได้ให้ได้เห็นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะสนุกมากๆก็อยากให้ทุกคนติดตามกันอยากจะ มีความสุข ต้องดูเรื่องนี้ครับสนุกแน่นอน
แอฟ
คือแอฟรู้สึกว่าตอนนี้คนดู สำคัญที่สุดของคนดูคือการสร้างความสุข นี่เจอแค่แม่เข้าไปก็ อืมไม่ขำให้รู้ไปนี่นะคะแล้วก็คือเรื่องนี้มันเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น แล้วก็ความสุขที่ ที่ทุกคนจะได้อย่างแน่นอน เพราะว่าอย่างที่พี่ก้องบอกพวกเรานักแสดงแค่อ่านบทก็สนุกมีความสุขแล้ว คนดูก็เช่นกันค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
อ่ะ insert ก่อนนะคะ insert ก่อนค่ะ